Volks Caravelle 2.0 BI TDI ปี 2012 รถครอบครัวหรูหราระดับ VIP กันชนหน้าสวย เซ็นเซอร์จอดด้านหน้า 4 จุด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็กแท้ 17 นิ้ว ยางบริดจสโตน ปี 2022 เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด กันชนหลังดีไซน์ใหม่ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ดีเซล 180 แรงม้า เบาะหนังสีดำ เดินด้ายแดง ที่พักแขนคนขับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สั่งการด้วยเสียง เครื่องเสียงวิทยุ CD MP3 เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด ประตูเปิดปิดไฟฟ้า เปิดกว้างทั้งสองฝั่ง หน้าจอทีวี กระจกกั้น พาร์ติชั่น เปิดปิดไฟฟ้า ห้องโดยสารกว้าง เบาะผู้โดยสารหน้า 2 ที่นั่ง ไฟส่องสว่าง แอร์หลัง ปรับแยกทุกที่นั่ง เบาะโดยสาร VIP 5 ที่นั่ง เบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง พร้อมที่รองขา ปรับไฟฟ้า ห้องโดยสารสัมภาระกว้าง ฝาท้ายโช้คอัพ ราคาเพียง 699,000 บาท รถสวยจริงไม่จกตา ต้อง PM AutoCar เสรีไทยนะคะ